ธรรมะสวัสดีชาวรายการธรรมlifeนะคะ วันนี้คำถามของคุณผู้ชมน่าสนใจทีเดียวค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นคำถามที่เรียกได้ว่า โดนใจใครหลายๆคน เพราะถ้าเรางานหนักแล้วเงินก็น้อย เราจะเอายังไงให้ใจเรารอดคะ วันนี้เรามีโอกาสได้ไปเรียนถามพระอาจารย์ ท่านจะเมตตาตอบว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ ถ้างานหนักเงินน้อยต้องคิดยังไงให้รอด
Demand กับ supply หรือรายได้กับรายจ่ายนั้นมันก็เป็นบัญชีชีวิต ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีได้และมันก็ต้องเสีย รายได้และรายจ่ายเนี่ยเป็นภาษาเศรษฐศาสตร์ สิ่งที่เราคิดว่าเราได้อะไรมาเราก็มีทุนในการที่จะไปใช้จ่าย แต่ในหลายๆ ครั้ง demand กับ supply ไม่แน่เสมอไปว่ามันจะต้องเสมอเท่ากัน แต่ชีวิตเราจะต้องเสมอ ถ้าชีวิตเราไม่เสมอเมื่อไหร่ก็คือชีวิตมัน unbalance ก็คือชีวิตมันเสียสมดุล เมื่อเสียสมดุลเมื่อไหร่ ผลที่ออกมาก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าทุกข์ สิ่งที่เราเรียกว่าความเครียด สิ่งที่เราเรียกว่าความกังวล และทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนไม่เข้าใจในเรื่องนี้ เราก็จะแยกในระหว่างรายได้กับรายจ่าย เราก็อยากให้รายได้เยอะๆ โดยคิดว่าสามารถที่จะใช้จ่ายตามที่ความต้องการตัวเองได้ แต่ความจริงเนี่ย ถ้าเราเอาความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้ง เราจะมีรายได้มากเท่าไหร่ มันก็ไม่เพียงพอต่อความโลภที่เรามีอยู่ เพราะว่าเราคิดว่าสิ่งนั้นก็จำเป็น สิ่งนี้ก็ดี สิ่งนั้นก็ช่วยเหลือเรา ถ้าสิ่งนี้ทำให้เราเนี่ยมีความสุข อันนี้คือวิถีชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสไว้ว่า สันตุฏฐิปรมังทนัง ก็คือความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง หรือว่าความสันโดษเป็นสุดยอดของทรัพย์ทั้งหมด หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าเวลาเราได้ได้อะไรเราต้องการอะไร เราจะต้องมีตัวควบคุมก็คือคำว่าสันโดษ แต่คำว่าสันโดษในภาษาไทยนั้นน่ะก็มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปเยอะ สันโดษคำว่าสันตุฏฐิจริงๆ ถ้าในภาษาทุกวันนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานไว้ก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ก็คือคำว่าหาวิธีอย่างไรที่จะอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ คำว่าพอเพียงหรือว่าคำว่าสันโดษนั้นก็จะมีอยู่สามระดับ ระดับหนึ่งก็คือ พอเพียง ตาม ที่ได้ ยถาลาภสันโดษก็คือเราได้อะไรก็ใช้ใจในสิ่งที่เรามีอยู่ไม่ไปขวนขวายหามากกว่านั้น อันที่สองเราได้ตามกำลังยถาพลสันโดษ ก็คือเรามีกำลังเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นกำลังกายไม่ว่าจะเป็นกำลังทุนเพราะฉะนั้น เราได้อะไรเข้ามาก็รู้จักใช้รู้จักอยู่กับตรงนั้นก็ยถาสารูปสันโดษก็คือ ให้เข้าใจตามเหตุและผลหรือว่าพอใจตามเหตุและผล ดังนั้นถ้าเราเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้ เราก็จะเห็นได้ว่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของรายได้กับรายจ่าย รายได้ก็คือส่วนหนึ่งรายจ่ายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งมันเป็นคนละก้อน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสนองความต้องการในชีวิตทั้งหลายแหละจะอย่างไร ดังนั้นเราก็ใช้คำว่าสัมมาอาชีวะ แต่สัมมาอาชีวะก็ไม่ได้เป็นการงานชอบอย่างเดียว อาชีวะในภาษาบาลีถ้าเราเข้าใจให้ถูกต้องก็คือการดำรงชีพ การดำรงชีพนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีอาชีพก็ได้ ดังนั้น ถ้าทุกวันนี้โควิด แผลงฤทธิ์ เราก็เห็นว่ารายได้รายรายได้กับรายจ่ายมันไม่เสมอกันมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ที่ความฉลาดของเราว่า เราเนี่ยพยายามที่จะ ควบคุมพยายามที่จะรู้จักคำว่าสันโดษกับสิ่งที่เราใช้ในแต่ละวันหรือไม่ในบางวันที่เราใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย ในเวลานี้เราอาจจะต้องควบคุมซะบ้าง เราจะได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนั้นมีค่ามหาศาล โดยปกติเราใช้กันจน ไม่รู้ว่าเรามีอะไรเพราะฉะนั้นให้กลับมาดูสิ่งที่เรามีอยู่ แล้ว บริหารจัดการกับสิ่งที่เรามีอยู่ เมื่อนั้นแหละรายได้กับรายจ่ายมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาการทำงานที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ทำงานเพื่อรายได้เราทำงานเพื่องานก็คือเพื่อความสำเร็จของงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานเพื่อความสำเร็จของงานเมื่อไหร่ เงินนั้นเป็นแค่ตัวประกอบรายได้นั้นเป็นแค่ตัวประกอบยังไงก็แล้วแต่เรามีใช้ เรามีกิน และถือว่าดีแล้วและก็พยายามบริหารจัดการนั้นใน resource ที่เรามีอยู่และนั่นก็คือวิถีชีวิตของผู้ฉลาด
เรามาสรุปกันแบบนี้นะคะ ชีวิตมนุษย์มีได้ก็ต้องมีเสีย เมื่อชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิมไม่เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ เราจึงเป็นทุกข์ ลองใช้หลักธรรมเรื่องความสันโดษ พอเพียง พอใจ ปรับเปลี่ยนชีวิต หาวิธีอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ให้ได้ การปรับเปลี่ยนความคิดคือวิถีชีวิตของผู้ฉลาดในยุคนี้ค่ะ อ้อมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะคลายใจกันได้บ้างนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยๆหนักๆในใจ แบ่งปันความเหนื่อยความหนักของคุณมาให้กับพวกเราได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางไลน์หรือว่า Facebook นะคะ อะไรที่อ้อมรับฟังได้ อ้อมยินดี อะไรที่อ้อมหาคำตอบให้ได้ อ้อมจะไปหาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ